สวัสดีค่ะ คลิปนี้แบ่งปันวิธีทำสูตรน้ำอะโวคาโดดื่มเพื่อสุขภาพกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำอะโวคาโดทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะ ไม่มีสัดส่วนให้ค่ะ รสชาติก็ตามชอบเลยค่ะอะโวคาโดหนึ่งลูกหนึ่งลูกค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็เอาเมล็ดออกนะคะสำหรับเมล็ดของอะโวคาโดอย่าทิ้งนะคะ เก็บเอาไว้ไปทำน้ำมันค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอแบ่งปันต่อไปนะคะ เมื่อผ่าครึ่งไปแล้วก็แกะเอาเมล็ดออกนะคะท่านผู้ชมอะโวคาโดนี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุที่ทำให้คุณประโยชน์แก่ร่างกายมากมาย ถึงแม้ว่าอะโวคาโดนี่จะเป็นผลไม้ที่มีไขมันสะสมอยู่ในจำนวนมาก แต่ก็เป็นไขมันที่ดีไฟเบอร์สูงนะคะ วันนี้จะมาขอแชร์สูตรน้ำดื่มอะโวคาโดเพื่อสุขภาพค่ะ แกะออกมาแล้วเอาเมล็ดออกค่ะสำหรับเมล็ดเก็บเอาไว้นะคะ เราจะนำไปทำเป็นน้ำมันสกัดนะคะ เพื่อทำครีมบำรุงผิวพรรณต่อไปนะคะสำหรับอะโวคาโดนะคะ ก็แกะเอาเนื้อของเขาออกมานะคะ นำเนื้อของอะโวคาโดออกมาค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อสะดวกในการปั่นค่ะอะโวคาโดนี่ก็ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีโปรตีนสูงลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจดีต่อสุขภาพเมื่อได้เนื้อของเขามาแบบนี้ แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ แต่ก่อนที่จะปั่นนะคะ เราเติมน้ำสะอาดลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวงก่อนนะคะ สัดส่วนให้กะประมาณเอานะคะอะโวคาโดช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจด้วยนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วยังป้องกันปากนกกระจอกและลดอาการเหน็บชาได้เป็นอย่างดี จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ เมื่อเราปั่นได้มาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเติมเกลือลงไปอยู่ที่ครึ่งช้อนชาหรือว่านิดหน่อยนั่นเองค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปก็คือน้ำตาลทรายแดงเลยค่ะ ใครจะเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ความหวานความเค็มก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ อะโวคาโดยังช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีนะคะท่านผู้ชม จากนั้นนะคะวัตถุดิบตัวต่อไปแขกจะใส่นมของมะพร้าวนะคะ ลงไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ คุณสามารถใช้น้ำกะทิแทนได้นะคะ ถ้าใช้เป็นน้ำกะทิก็จะมีรสชาติที่อร่อยนะคะ แต่วันนี้แขกใช้เป็นนมของมะพร้าวนะคะ จากนั้นก็ปั่นต่อไปให้วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันดี หรือว่าจนน้ำตาลละลายดีนะคะ ถ้าปั่นไปแล้วนะคะสำหรับน้ำกะทิหรือว่านมมะพร้าวนะคะ ค่อยๆทยอยเติมไปได้ค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้ได้ละเอียดดีแบบนี้นะคะ เมื่อเราปั่นได้ละเอียดดีแบบนี้แล้วนะคะ ดูนะคะ สีสันน่าทานมากๆ น่าดื่มมากๆเลยค่ะ เขามีไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็ไขมันของเขานี่ก็เป็นไขมันที่มีประโยชน์สำหรับสุขภาพค่ะ จากนั้นเราก็นำใส่แก้วไปดื่มได้เลยนะคะ ใครจะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนดื่มก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม ดื่มแค่วันละแก้วก็พอนะคะสำหรับวิธีเก็บนะคะ คิดว่าคงไม่ต้องเก็บนะคะทำแต่ละครั้งก็แค่ทำแค่พอดื่มก็พอค่ะ มีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็สายตาของเราสายลดน้ำหนักนี้ต้องทำสูตรนี้ดื่มเลยนะคะ ลองไปทำดื่มกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ สุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ